นี่ไป เออร้องก่อน
โรงเรียน
อันนี้แค่ sample
เออเออ
อ่ะเอาเต็มๆลูกร้องก่อนลูก ร้องก่อน
เสียงดัง
อะไรของมันวะ อ่ะ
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 ห้องเรียนสัตว์
เออองค์จอมกษัตริย์มัดกระสอบ
เออ
กระเริบ
เออ
พ่อผมเป็นผีปอบ
ผีบอบ
แม่ผมเป็นผีกระสือ
กระสือ
เออคำหลังเลย
ไอตัวผมนิสัยเสีย
อาจจะผมใส่เสีย
ชอบมีเมียเป็นกิ้งกือ
กิ้งกือ
เออกิ้งกือได้กิ้งกือได้อยู่
อย่าร้องเพราะ
ขอบคุณรับรางวัลขอบคุณครับ
เอาเขาใหญ่คนเยอะลูกหนูร้องอวยพรเลยลูกเออร้องอวยพรลูก
อ่ะ อวยพรหน่อย แรปอวยพรเป็นแรปให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
อ่ะอวยพร
วันนี้เขาใหญ่ขออนุญาตและให้พี่ๆคุณยายคุณย่าคุณแม่นะครับ
ครับ
ใครอยากฟังแรปของเขาใหญ่ขอเสียงตบมือหน่อยครั
ตบมือหน่อยครับอ่ะ
ตบมือครับ
บ
โชว์เลยลูกโชว์
วันนี้ใครให้รางวัลนะขอให้คนนั้นนะร่ำรวยร่ำรวยอ่ะวันนี้ใครให้รางวัลนะขอให้คนนั้นนะถูกหวยถูกหวย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้ใครให้รางวัลจะขอให้คนนั้นลงรอสองหวย
เออดีวะ
สุดยอด
วันนี้ถ้าใครให้รางวัลขอให้คนนั้นร่ำรวยร่ำรวยขอให้รวยขอให้รวย
ไอ้นั่นร้องนี่เต้น
เฮ้ย
ที่มาช่วยให้ตังกับหนู
นี่
ห้าสี่ลองดูให้คุณย่าคุณปู่ไปซื้อได้เลยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยให้ตังกับหนู
ดูดสีอะไรไปวะเนี่ย
ห้าสี่ลองดูให้คุณย่าคุณปู่ไปซื้อได้เลยเด้อดักดัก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 ป้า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 
ขออีกรอบไอ้หนูทำอย่างเขาทำอย่างพี่เขาอ่ะเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
โยกเป็นเปล่าเออ
โยกเป็นเปล่าโยกอย่างพี่เขาอ่ะอันนี้ดูพี่เขานี่เด้อดังเด้อดิอ่ะเด้อดังเด้อ
เด้อดังเด้อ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 ป้าป้าป้า
เออ เออ
มึงไปก่อนเขาวะ ไปก่อนเขาวะลูกโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้
เออ เออเออเนี่ยมีน้องๆอยู่ก็ดีใจ
ไม่
มันมี